สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ทิพย์กับดิฉันจิตตาวุธนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องค่าของกรรม ห้าร้อย บาทค่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไร ทำไมค่าของกรรมจึงมีค่า ห้าร้อย บาท มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ดิฉันกับพี่สาวไม่อยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยนะคะ พอกลับมาถึงบ้านในตอนสายๆวันหนึ่ง ก็รู้สึกตกใจมากทีเดียวที่เห็นบานประตูกระจก ถูกคนแอบปีนรั้วเข้ามา เอาของแข็งคิดว่าน่าจะเป็นค้อนน่ะนะคะ มาทุบบานประตูกระจกใสอีกด้านหนึ่งแตกละเอียดเลย ดีที่ว่าบานประตูกระจกใสของดิฉันนั้นมีเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเป็นขโมยเข้าบ้านจริง ก็คงจะต้องเสียเวลากับเหล็กดัดอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน จึงจะเข้าบ้านได้ หรือไม่ก็อาจจะมีคนมาเห็นเข้าเสียก่อน นี่เป็นการสันนิษฐานในเบื้องต้นของดิฉันเองนะคะ เมื่อดิฉันมาพิจารณาใคร่ครวญดู ก็เห็นว่าผู้ที่กระทำไม่ได้ประสงค์ที่จะงัดบ้านเอาทรัพย์สินแต่อย่างใด จึงอดแปลกใจและคนสงสัยไม่ได้ว่า ผู้ที่เข้ามาทุบบานประตูกระจกใส เขามีเจตนาอะไรที่กระทำแบบนั้น เพราะเท่าที่ผ่านมาประมาณสองปี ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรกับใครที่ไหน ต่างคนก็ต่างอยู่อย่างสงบสุข ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเป็นเวลานาน ก็ประมาณสองปีแล้ว ตอนแรกก็รู้สึกตกใจมาก นึกไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่พอตั้งสติได้ก็เปลี่ยนมาเป็นความโกรธ เนื่องจากการกระทำแบบนี้ไม่ผิดอะไรกับสุนัขลอบกัดดีๆนี่เอง ทำซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้ก็ใช้วิธีการลับหลังเอา พอเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ถือโอกาสบุกรุกเข้ามา ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย โดยไม่รู้สาเหตุและไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครทำ ครั้นจะไปแจ้งความกับตำรวจหรือก็เท่านั้น ตำรวจก็คงหาตัวผู้กระทำผิดไม่ได้ อีกทั้งหลักฐานในที่เกิดเหตุก็ไม่มี แม้ทรัพย์สินดิฉันจะไม่ได้หายไปแต่มันได้รับความเสียหาย เมื่อจับมือใครดมไม่ได้ก็จำต้องปล่อยคนชั่วให้ลอยนวลต่อไป คนเราต้องยอมรับบางเรื่องก็พึ่งกฎหมายบ้านเมืองดำเนินคดีไม่ได้เหมือนกัน จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ท่านทั้งหลายก็รู้ๆกันอยู่ มีตัวอย่างให้เห็นกันอยู่มากมายในสังคมแบบนี้ ดังนั้นจึงอยากให้หันมาพึ่งกฎแห่งกรรมดีกว่าค่ะ อย่างไรก็ดี เรื่องนี้เห็นจะจบแบบง่ายๆไม่ได้แน่นอนสำหรับคนอย่างดิฉันน่ะนะคะ แต่เวลานี้เรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบทำก็คือโทรแจ้ง โทรบอกช่างกระจกนะคะ ให้มาดูแล้วก็ลงมือเปลี่ยนบานกระจกให้ใหม่โดยด่วนที่สุด ทางเจ้าของร้านทำกระจกให้บริการลูกค้าดีใจหายเลยนะคะ พอโทรไปที่ร้านทำกระจกก็รีบส่งช่างมาปั๊บเลย รวดเร็วทันใจปานจรวด ถ้าเวรกรรมส่งผลรวดเร็วแบบนี้ก็น่าจะดี บางทีอาจจะช่วยลดปริมาณคนชั่วลงได้บ้าง สังคมจะได้ดีขึ้น ช่างกระจกใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ก็สามารถเปลี่ยนกระจกใสแผ่นใหม่เข้าแทนที่แผ่นเก่าที่ถูกทุบแตกกระจาย ให้กลับมามีสภาพเรียบร้อยเป็นปกติเหมือนเดิม ดิฉันเสียค่าเปลี่ยนบานกระจกประตูไปด้วยเงิน ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทค่าเปลี่ยนกระจกใสประตูบานใหม่ หลังจากเปลี่ยนกระจกใสแผ่นใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในตอนบ่ายๆดิฉันก็ตั้งใจว่าจะออกไปเดินหาซื้ออะไรกินสักหน่อยหนึ่งที่หน้าปากซอยหมู่บ้าน เผอิญได้เจอกับหลานชาย เจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับดิฉันที่ที่เราไม่ค่อยถูกกันนะนะคะ แต่หลานชายเขาเป็นคนดีมาก นิสัยดี ก็รู้จักดิฉันดี แล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านดิฉันตอนที่ดิฉันไม่อยู่มาประมาณเกือบสัปดาห์หนึ่งนะคะ หลานชายเจ้าของบ้านคนนี้ ได้ออกมาดักคอยดิฉันที่หน้าปากซอยทุกวัน เพื่อที่จะบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ดิฉันได้รับทราบ ว่าตอนที่ดิฉันไม่อยู่นั้นเกิดอะไรขึ้นกับบ้านดิฉันและฝีมือใครเป็นคนทำ และแล้วหลานชายเจ้าของบ้านที่ติดกับดิฉันหลังนี้ พยายามจนสำเร็จมาดักรอเจอดิฉันจนได้ในวันหนึ่ง เขาดักรอเจอดิฉันแล้วเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง เขาเล่าให้หมดเลยนะคะเล่าให้ฟังจนหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมจึงมาจบลงที่ประตูกระจกบ้านดิฉันถูกทุบแตกกระจาย เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ดิฉันไม่อยู่บ้านนั้น ในก๊วนของพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ชวนกันไปนั่งเล่นไพ่ที่บ้านหลังหนึ่งในก๊วนของพวกเขานั่นแหละ เล่นไพ่กันทั้งวันทั้งคืนบ้านช่องไม่กลับนะคะ จนภรรยาของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวงไพ่ด้วยกัน กับพวกเขานั่นแหละ ไปตามให้กลับบ้าน ซึ่งฝ่ายสามีก็ไม่ยอมกลับ ทำให้ภรรยาของผู้ชายคนนั้นโมโหมาก จึงคิดจะแก้นิสัยสามีให้หลาบจำทีหลังจะได้ไม่กล้ามาเล่นไพ่อีก โดยการโทรไปแจ้งตำรวจที่สน.บางขุนเทียน ให้มาจับพวกที่เล่นไพ่ในกวนเนี่ยให้หมด เพื่อจะได้เลิกเล่น พอโทรไปปุ๊บตำรวจก็ดีใจหายปั๊บเรื่องจับไพ่นี่ถนัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมีคนโทรไปว่ามีคนเล่นไพ่อยู่ที่บ้านไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ซอยอะไรหมู่บ้านอะไรที่ไหนปุ๊บตำรวจก็รีบมาปั๊บเลยค่ะ มาแล้วก็จับกุมได้หมดทั้งวงไพ่เลยนะคะ เอาตัวไปโรงพัก แล้วก็พร้อมของกลาง เสร็จแล้วก็ให้คนมาประกันตัวกลับออกไป รวมทั้งภรรยาของผู้ชายคนนั้น ซึ่งโทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับสามีกับทุกคนในวงไพ่ก็ต้องไปประกันสามีตัวเองออกมาด้วย โดยที่พวกที่เล่นไพ่ไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับ จนกระทั่งเรื่องผ่านไปได้สองวัน พวกเล่นไพ่พวกนี้ก็มาสุมหัวรวมกัน ที่บ้านหลังหนึ่ง ก็เป็นบ้านที่ติดกับบ้านดิฉันนั่นแหละ ที่หลานชายเจ้าของบ้านเป็นคนมาดักไล่ฟัง เข้ามาหารือกันว่าใครเป็นคนไปแจ้งตำรวจให้มาจับพวกเขา หนึ่งในนั้นก็ออกความเห็นแบบคนที่สมองกลวงกลวงว่าน่าจะเป็นฝีมือดิฉัน แทนที่ในกลุ่มนั้นจะมีใครสักคนที่ฉลาดกว่าใครทั้งหมดเลยนั้น ให้ความคิดให้เหตุผลสักหน่อยว่าจะเป็นดิฉันไปได้ยังไงในเมื่อดิฉันไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาเกือบสัปดาห์แล้ว และพวกตัวเอง พวกเขาก็เพิ่งจะเล่นไพ่กัน แล้วก็เพิ่งถูกจับ จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเป็นดิฉันไปได้ เพราะดิฉันไม่รู้หรอกว่าพวกนี้เล่นไพ่กันที่บ้านใครเล่นเมื่อไหร่ ต่อให้ดิฉันอยู่บ้านก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น ดิฉันจะเป็นคนไปแจ้งตำรวจให้มาจับพวกเขาได้ยังไง นี่คือสิ่งที่คนในก๊วนพวกนี้สมองปัญญาเบาคิดไม่เป็น เรียกว่าเกาะกลุ่มกันโง่เขลาปัญญาเบาอย่างเหนียวแน่นนั่นเอง ก็อเออห่อหมกไปด้วยเห็นดีเห็นงามว่าต้องเป็นฝีมือดิฉันโทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับพวกเขา ก็จึงวางแผนที่จะโต้ตอบดิฉันบ้าง โดยการหาผู้กล้าว่าใครจะเป็นคนปีนรั้วบ้านดิฉันเข้าไปทุบกระจกประตูบ้านดิฉัน ก็ปรากฏว่าลูกเขยกำมะลอลูกเขยกระร่อนลิ้นทองของอาแปะคนนี้แหละ ที่เป็นเจ้าบ่าวป้ายแดง ที่แห่ขันหมาก ผ่านเปล่ามา หลอกต้ม ลูกสาวคนเล็กของอาแปะคนนี้แต่งงานด้วยนี่แหละ ก็เสนอตัวว่าผมจะเป็นคนทำเอง อยากโชว์ ว่าเขาเก่งให้ทุกคนยอมรับ นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ลูกเขยอาแปะคนนี้นี่แหละเป็นคนอาสาเข้ามา ทุบกระจกประตูบ้านดิฉัน เสร็จแล้วก็เผ่นหนีออกมา โดยคิดว่าไม่มีใครรู้ใครเห็น โดยที่เขานึกไม่ถึงว่าหลานชายเจ้าของบ้านที่เขานั่งสุมหัวกันวางแผนนั่นแหละนั่งฟังอยู่ได้ยินโดยตลอดว่าพวกเขาพูดอะไรกันและจะทำอะไร เมื่อลูกเขยกระร่อนของอาแปะคนนี้เข้าไปทุบ กระจกบานประตูบ้านดิฉันแล้ว พวกเขาถึงได้มารู้ภายหลังว่า คนที่โทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับพวกเขาในวันนั้นน่ะที่แท้ก็เป็นภรรยาของผู้ชายคนหนึ่งในวงไพ่นั่นเอง ภรรยาเข้ามาสารภาพกับสามีเขาเองว่าเขาเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจให้มาจับ ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก นั่นแหละถึงได้พากันถึงบางอ้อ เอาละสิ แต่นี่รู้ว่าไม่ใช่ฝีมือดิฉันก็พากันหัวหดเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้าน ด้วยใจอันสั่นระทึกว่ารอวันที่ดิฉันกลับมาบ้านและมาเห็นประตูบ้านถูกทุบ แตกละเอียดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่มีใครสามารถเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ได้แต่นั่งคิดว่าเมื่อดิฉันกลับมาแล้วจากนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งสิ่งที่เขาคิดไว้ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ลูกเขยกะล่อนของอาแปะคนนี้ ตั้งแต่แต่งงานเข้ามาอาศัยอยู่กับพ่อตา ก็ไม่ได้ปรากฏอาชีพที่ชัดเจนว่าทำมาหากินอะไร ดิฉันกลับมาในบ้านเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จึงจุดธูปสิบหกดอก ออกไปสักการะบูชาศาลพ่อปู่ประจำหมู่บ้านอธิษฐานจิต ขอให้พ่อปู่ช่วยเอาตัวผู้กระทำผิดออกมาลงโทษปรากฏต่อหน้าดิฉันให้ได้ในวันนี้ ขณะนั้นดิฉันก็เหลือบไปเห็นลูกสาวคนเล็กของอาแปะกำลังยืนฟังดิฉันอธิษฐานด้วยเสียงดังฟังชัดเพราะเจตนาจะให้เธอได้ยินสิ่งที่ดิฉันพูดและตัวเธอเองก็รู้ว่าคนที่เข้าไปทุบประตูกระจกบ้านดิฉันนั้นคือสามีเธอ หลังจากที่เธอได้ยินดิฉันอธิษฐานจิตพูดไปแล้วก็ เก็บอาการไม่อยู่ รู้สึกกระวนกระวายและกลัวมาก ดิฉันจับอาการได้เลยว่า ถึงแม้ว่าสามีจะเลวแค่ไหนความเป็นภรรยาก็อดห่วงสามีไม่ได้ พอหลังจากที่ดิฉันเข้าบ้านมา ลูกสาวอาแปะคนนี้ก็รีบไปจุดธูป อธิษฐานกับศาลพ่อปู่ลักษณะที่ทำนั้นเหมือนกับว่าจะมาหักล้างสิ่งที่ดิฉันพูดว่างั้นเถอะ ก็ทำให้ดิฉันเห็น ดิฉันเองหลังจากที่ ได้อธิษฐานกับศาลพ่อปู่ไปแล้ว ดิฉันก็ยืนจ้องตาเขม็ง เข้าไปในบ้านของอาแปะ ให้ลูกสาวคนเล็กอาแปะได้เห็นว่าดิฉันเอาเรื่อง และเวลานั้นลูกสาวอาแปะก็กำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่สองเดือน พูดถึงตรงนี้ ดิฉันก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกรรมที่ส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ ซึ่งเป็นอีกชีวิตหนึ่งและจิตวิญญาณหนึ่งที่รอเกิด ในไม่ช้านี้ได้อย่างอัศจรรย์มาก ดิฉันมีประสบการณ์ตรงที่ได้เห็นมากับตาตัวเอง เพราะอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ และเฝ้าติดตามผลกรรมที่จะเกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ของหลายๆคน เพื่อพิสูจน์กรรมอันเป็นกรรมที่ละเอียดอ่อน ลี้ลับลึกซึ้ง ยากที่จะอธิบายได้ แต่มีพลังลี้ลับมหาศาล จนสามารถที่จะส่งผลกระทบ ต่ออีกจิตวิญญาณหนึ่งที่กำลังรอเกิดได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตาม หลายต่อหลายรายทีเดียวนะคะ ที่ดิฉันเฝ้าติดตามพิสูจน์กรรมอย่างลับๆ ผลกรรมที่ปรากฏ จะเป็นเช่นนั้นหมดทุกราย เงื่อนไขของกรรมชนิดนี้ก็คือ หากสตรีใดที่กำลังตั้งตั้งครรภ์อยู่ และยิ่งเป็นครรภ์อ่อนๆด้วยแล้วยิ่งฉมังนักแล หากประพฤติหรือกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ไม่งาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดี หรือจะเป็นสามี ของ ผู้หญิงคนนั้นก็ดี เป็นบิดาของทารกในครรภ์ที่กำลังจะเกิดก็ดี ซึ่งเป็นครรภ์โดยสายเลือด กรรมนั้นจะส่งผลกระทบให้ทารกในครรภ์เป็นผู้รับผลกรรมนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งเปรียบเสมือนการประทับตราบาปก็ดี หรือประทับรอยกรรมให้แก่ทารกนั้นไปชั่วชีวิตทีเดียว เพราะฉะนั้นท้าอะไรก็ท้าได้ อย่าท้ากรรม เพราะกรรมเป็นสิ่งที่ท้าไม่ได้นะคะ ในทันทีที่ทารกนั้นคลอดออกมาลืมตาดูโลก จะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแห่งความเชื่อนี้ เพราะฉะนั้น คนแก่คนเฒ่าแต่โบราณโบราณจึงถือมากเลยในเรื่องนี้ ดังนั้นขณะตั้งครรภ์ จึงมักจะสอนให้ผู้เป็นแม่กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม พูดแต่สิ่งที่ดีๆ จิตดีคิดดีพูดดี ทั้งนี้เนื่องจากเป็นสายจิตสายใจเดียวกัน ขณะที่ทารกอยู่ในครรภ์ อยู่ใน ตัวของผู้เป็นมารดาเก้าเดือน สายรกนั้นสำคัญมาก เพื่อเด็กที่เกิดมาเขาก็จะได้รับผลกรรมดี จากที่ผู้เป็นแม่ตั้งครรภ์นั้นกระทำ ท่านใดจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่เป็นไรนะคะ เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ลองท้าพิสูจน์กรรมก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่ามันน่าท้าค่ะ สักครู่หนึ่ง ดิฉันมองออกมาจากในบ้าน ก็เห็นลูกสาวของอาแปะเนี่ย จุดธูปออกมาไหว้ศาลพ่อปู่ แล้วก็ยืนอธิษฐานแบบที่ดิฉันทำ ซึ่งดิฉันก็เห็นแล้วว่า เป็นการที่จะพยายามหักล้างสิ่งที่ดิฉันพูดให้ได้ ไม่ว่าสามีของเธอจะดีจะเลวยังไงก็ตาม เธอก็ยังเห็นว่าเธอ เป็นเมีย ผู้ชายคนนั้นจะเลวแค่ไหนก็ได้ชื่อว่าเป็นสามี เพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้ หาได้ทำให้คนที่จิตใจต่ำใจบาปหยาบช้าหาได้สำนึกในบาปบุญคุณโทษที่ตัวเองได้ทำไม่ ตกค่ำในวันเดียวกันนั่นเองประมาณทุ่มครึ่งเห็นจะได้ ขณะที่ดิฉันกำลังทำงานบ้านอยู่เพลินๆ พลันก็ได้ยินเสียงรถวิ่งไล่กวดกันเข้ามาติดๆ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งซอย และมันหยุดอยู่ตรงหน้ารั้วบ้านดิฉันพอดี พอมองออกไปก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง จอดที่หน้าบ้านอาแปะ มีชายวัยฉกรรจ์คนหนึ่งกำลังวิ่งหนีเข้าบ้านราวกับคนกระทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ววิ่งหนี กลับเข้าบ้าน เหมือนสุนัขวิ่งหางจุกตูดดีๆนี่เอง ดิฉันก็รีบเดินออกไปดูที่หน้าประตูรั้วบ้านแต่ยืนอยู่ด้านใน ขณะเดียวกันก็เห็นมีรถปิกอัพสีดำอีกคันหนึ่งวิ่งไล่กวดมาติดๆแล้วก็มาจอดต่อจากรถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าว ในรถคันนั้นก็มีหญิงชายคู่หนึ่ง เดินลงมาจากรถ ปิดประตูรถเสียงดังปั้ง บอกถึงสภาวะอารมณ์ของคนปิดได้ดีว่าอยู่ในอารมณ์ใด เสียงผู้หญิงพูดตวาด เสียงดังลั่นขึ้นว่า มึงออกมานะ น้อย เฉี่ยวรถและคิดจะหนีเหรอ ถ้ามึงไม่ออกมานะเดี๋ยวกูจะเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ จ่ายมาซะดีๆห้าร้อยบาทจะได้จบเรื่องกันไป ไม่งั้นมีเรื่องแน่ ถ้าทางผู้หญิงดูออกจะนักเลงเอาเรื่องไม่ใช่เล่นส่วนผู้ชายนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ได้แต่ยืนเงียบๆปล่อยผู้หญิง เป็นคนแสดงออกและพูดไปแต่เพียงคนเดียว แสดงว่าผู้หญิงจะต้องเป็นใหญ่มีอำนาจนะคะ คำว่าห้าร้อยบาทคำนี้นี่แหละ มันสะดุดหูดิฉันขึ้นมาทันที ทำไมช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้นมาเท่ากับค่าเปลี่ยนแผ่นกระจกสายบานประตูบ้านดิฉันเมื่อเช้านี้ห้าร้อยบาทเหมือนกัน ดิฉันยืนดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด ตั้งใจจะให้ลูกเขยของอาแปะเห็นอย่างจะจะตาว่าดิฉันยืนมองดูเขาอยู่ นึกสมเพช แกมสะใจดิฉันจริงๆให้มันได้อย่างนี้สิทันทีทันใดเลย ไม่ต้องรอข้ามคืน ดิฉันเห็นเขยของอาแปะเดินคอตกออกมาเหมือนนกปีกหัก ออกมาอย่างคนที่ยอมจำนนเพราะว่าหนีไม่พ้น พร้อมกับพูดเสียงอ่อยๆขึ้นว่าผมไม่มีตังครับ เสียงผู้หญิงก็พูดขึ้นว่าอะไรกันแค่ห้าร้อยบาทบอกไม่มี ไม่มีก็ไปหามาสิ ยังไงฉันก็ไม่ยอมเด็ดขาด ไปยืมใครมาให้ฉัน ดิฉันเห็นเขาเดินเข้าไปบอกภรรยาให้ช่วยไปยืมเงินเพื่อนบ้านให้หน่อย แน่นอนว่าก็ต้องเป็นพวกในก๊วนไพ่ของพวกเขานั่นแหละ ที่จะให้ยืมเงิน จนกระทั่งได้เงินห้าร้อยบาท จากในก๊วนของเขามาจากคนหนึ่ง แล้วก็มายื่นส่งให้เจ้าของรถปิกอัพไป นะคะรถปิกอัพคันนั้นเมื่อได้เงินห้าร้อยบาทไปแล้ว ก็ถอยรถขับออกไปทันที เรื่องราว ก็ได้ยุติลงเพียงเท่านั้น นี่แหละค่ะ ค่าของกรรมที่ทำ กับประตูบ้านดิฉัน ดิฉันเปลี่ยน บานประตูกระจกห้าร้อยบาท ตกค่ำเขาก็เสียห้าร้อยบาทเท่ากับราคาค่าเปลี่ยนประตูกระจกบ้านดิฉันพอดีเป๊ะมันจะอะไรขนาดนั้น เห็นไหมคะท่านผู้ฟัง เรื่องแบบนี้ มันอยู่เหนือคำอธิบายจริงๆเป็นอยู่เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหตุเหนือผล อธิบายไม่ได้ว่า มันบังเอิญอะไรขนาดนั้นถ้ากระจกดิฉัน ที่เปลี่ยนเมื่อเช้านี้เป็น หนึ่งพัน บาทแน่นอนว่าเขยกระร่อนลิ้นทองคนนี้ของอาแปะ ก็ต้องจ่าย ค่าเฉี่ยวรถคันนี้ หนึ่งพัน บาทเพราะนี่คือค่าของกรรมที่ทำกับดิฉัน เรื่องราวของค่าของกรรมห้าร้อยบาทก็จบลงเพียงเท่านี้ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์อะไร ให้กับหลายๆท่านที่บังเอิญเข้ามาฟังเรื่องนี้นะคะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเราก็จะไม่กล้าทำกรรมไม่ดี ติดตามรับฟังเรื่องราว ลี้ลับเหล่านี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปในช่องมนุษย์ทิพย์กับดิฉันจิตตาวุธนะคะ สำหรับท่านที่ฟังจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ